สูงด้วย
อันนี้ดูขนาดเต็มนะครับ อันนี้มาดูโครงสร้างของ หัวไหล่นะครับ มาดูโครงสร้างของหัวไหล่ที่เราอยากจะให้เน้น อันนี้เป็นกระดูกอะไรครับ
Clavicle
clavicle หรือไหปลาร้าซึ่งจะมีเกิด แล้วอันนี้ sternum sternal sternal notch นะครับ ตรงนี้ก็มาต่อกันเป็นจอยอีกจอยหนึ่งที่เรียกว่า
Sternoclavicular
sternoclavicular joint หรือ เอส ซี joint ถูกไหม ก็เคลื่อนมาปั๊บ ตรงนี้ก็จะมีรอยตอนด้าน distal end นะ ส่วนปลายของ clavicle เนี่ยก็มาต่อกับ acromion process ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ scapula ที่ยื่นออกมาใช่ไหมหรือกระดูกไหปลาร้าตรงนี้ก็มาต่อเป็นข้อต่อที่เราเรียกว่า
เอ ซี joint
เอ ซี joint หรือ acromioclavicular joint acromioclavicular เป็น joint ที่ สอง อันนี้เป็น shoulder complex นะ ส่วน joint ที่ สาม ก็คือเกิดจาก head ของ humerus นะฮะ head humerus ก็มาต่อกับ glenoid fossa ของของ scapula ใช่ไหม glenoid fossa ของ scapula ตรงนี้ก็เกิดเป็นจอยใหญ่ที่เรียกว่า glenohumeral joint หรือ จี เอช joint นั่นเอง ส่วน ข้อที่ สี่ ก็อยู่ทางด้านหลัง ซึ่งเป็นตัวรอยต่อระหว่าง medial border นะครับ border medial border ของของ scapula กับซี่โครง เราก็เรียก scapulothoracic joint นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของหัวไหล่เวลาเรายกเรากางแขนอะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดการเคลื่อนไหวทั้ง สี่ จอย งั้นการที่จอยแต่ละจอยมีปัญหาก็มีผลทำให้คนไข้ในทางกลับกันกางแขนหรือทำงานได้ไม่ดีด้วย เราก็ต้องไฟหาสาเหตุ จะถ้ามองภาพนี้ ถ้ามองอันนี้มองทะลุไปทางด้านหน้า นะจะมีมีตัว coracoid process ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกของ scapula ยื่นออกมาทางด้านหน้าด้วยเห็นไหม เห็นไหมด้านหน้าด้วย coracoid process นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัวแบ่งกั้น ก็คือกล้ามเนื้อที่เราเห็นอยู่ทางด้านบนของ coracoid process ก็คือกล้ามเนื้ออะไร กล้ามเนื้ออะไร
Trapezius
no ตรงนี้
อ่า
sup
Supra
supraspinatus ใช่ไหมแล้วจะเห็นว่าเขาลอด ผ่าน acromion process ลอด acromion process แล้วมาเกาะที่ greater trochanter เห็นไหมเป็น
Greater
supraspinatus tendon ส่วนปลายก็จะเปลี่ยนเป็น tendon เพราะฉะนั้นเวลาที่เจ็บตรงหัวขอบขอบเนี่ยมักจะเป็น tendon มักจะเป็น
นึกว่าเอ็น
insertion หรือเป็น origin ของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นการที่เจ็บตามขอบขอบข้อต่อเนี่ย นะถ้ากล้ามเนื้อมันจะถัดออกไป แล้วส่วนใหญ่คนไข้จะเจ็บตรงนี้เยอะ เพราะว่ามันเป็นส่วนรอยต่อนะครับ แล้วก็เวลา action เนี่ยมันจะเกิดแรงตึงแรง การใช้งานอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น tendon ของ supraspinatus แต่จุดหนึ่งที่อาจารย์อยากชี้เห็นก็คือว่าจากโครงสร้าง acromion process กับ head ของ humerus แล้วก็ end tendon ของ supraspinatus นี้จะมีลักษณะ ถุงน้ำเห็นไหม ถุงน้ำสีฟ้าๆซึ่งมีลักษณะเหมือนลูกโป่งใส่น้ำมีความลื่น นะเราเรียก bursa หรือถุงน้ำ อักแต่นี้มันอยู่ใต้ acromion เราก็เรียกเรียกว่า subacromial sub แปลว่าใต้ subacromial bursa ทำหน้าที่อะไร
ลอง
ลองลดการเสียดสีถูกต้องหนึ่งลดการเสียดสีระหว่าง
การ
tendon ของ ของอะไร ของของ tendon ของ supraspinatus กับ acromion process ซึ่งเป็นกระดูก ในบางคนนะฮะเกิดการที่ใช้แขนเยอะๆ ยกแขนทำงานเยอะๆเข้าไอ้ตัวเนี้ย bursa อักเสบได้ เราเรียกว่า bursitis พออักเสบปั๊บมันก็จะบวมแดงร้อนอักเสบมาพอเราคนไข้ยกอ้อปวด ยกไม่ขึ้นเลยนะ พอยกขึ้นไปไอ้ bursa มันก็ไปกระแทกกับ กระแทกกับ acromion process คนไข้ก็จะเจ็บร้องยกแขนไม่ขึ้น มีอย่างนั้นเลย บางทีเป็นจาก bursa สังเกตก็จะมีการปวดบวมแดงร้อนหรือแบบซีเวียมาก
แต่จะรุนแต่ความรู้สึกจะรุนแรง
รุนแรงครับ เวลายกโอ้เปี้ยแปะลงมายกไม่ได้หรอก ยกขึ้นเงี้ยร่วงเลย นะ เป็นอย่างนี้จริง ๆ เรียก bursitis เราก็ต้องใช้การให้พักตัวลดการอักเสบตรงนี้ให้ได้ นะครับ และจากภาพเราก็จะเห็นว่า เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น greater trochanter นะปมกระดูกใหญ่และขยับมาเป็น lesser trochanter ถูกไหม ตัว lesser เนี่ยตรงนี้เป็น tendon ของ pectoralis major ที่เขาตัดออกไป ซึ่งซึ่งก็มันจะต้องพาดมาตรงนี้ แต่นี่เป็น tendon มาเกาะนะครับ และที่สำคัญก็คือตัวนี้ด้วยเป็น tendon ของ subscapularis ที่มาเกาะตรง lesser trochanter ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยทำหน้าที่ในการที่จะ ช่วย internal rotation internal rotation นะ internal rotation แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเป็น pecs ก็ทำหน้าที่ horizontal adduction adduction คือหุบแขนเข้าด้านใน แล้วก็จะเห็นว่าร่องระหว่าง greater กับ lesser จะมีเออจะมี
Bicep
head
Tendon of bicep
อ่า tendon of bicep คือ tendon คือ tendon ของหรือ เอ็น ของ bicep ซึ่งรอดผ่านแล้วก็จะมีแผง เอ็น เห็นไหมแผง เอ็น ปิดอยู่ เราเราเรียกว่า bicipital tendon sheath นะมีเออมันมี sheath มีคุมอยู่อีกครั้ง แล้วก็จะมี เอ็น ปิดอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ไม่ให้ เอ็น นี้หลุดออกจากเบ้าออกจากหลุม แล้วก็ลอดผ่านเป็น long head long head ข้ามไป ข้ามไปข้างๆของหัว head ทางด้านหน้าแล้วออกไปเกาะที่ glenoid labrum เป็น เป็นเป็นอะไรครับ เป็น origin เป็นจุดเกาะของเขา จริงๆ จุดเกาะของเขาเริ่มนี้แล้วก็ไล่ลงมา แล้วเป็นเป็น belly เป็นกล้ามเนื้อ นะครับ เป็นกล้ามเนื้อ biceps มา ส่วน short head ในตอนนี้ไม่เห็น short head short head ก็จะวิ่งขึ้นไปเกาะตรงนี้ เกาะ coracoid process นะฮะ ฮะอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง สรุปของ shoulder joint นะครับ ด้านนั้น เดี๋ยวเราไปดูต่อไป เรามีภาพไปดูเยอะแยะนะฮะภาพไปดูให้ได้เข้าใจ มาดูเส้น ดูภาพนี้สิมีอะไรมั่ง เออ อ่าภาพนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของทั้งเส้นเลือดกล้ามเนื้อ และระบบประสาทแล้วก็ให้เห็นว่าโครงสร้างที่อยู่ทางด้านสีคอด้านข้างและศีรษะด้านข้างเนี่ยมีอะไรบ้าง นะซึ่งเราก็มาดูความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าอันนี้คือ sternocleidomastoid เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีแขนงของเส้นประสาทสีเหลืองๆนี่คือเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อจะต้องถูกสั่งงานด้วยเส้นประสาท นะเส้นประสาทจะต้องแตกแขนงถ้าคนไหนมีปัญหาระบบประสาทกล้ามเนื้อตัวนั้นก็ไม่ทำงานกล้ามเนื้อตัวนั้นก็ฝ่อลีบเป็น นะไม่ทำงานได้ นะแล้วกล้ามเนื้อรับความรู้สึกได้ก็มีเส้นประสาทรับความรู้สึกไปรายงานที่สมอง อันนี้เป็นแขนงของเส้นประสาท นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นด้านหลังตรงนี้ก็เป็น levator scapulae และตรงด้านข้างต่อหลังนี้ก็จะเป็น scalene นะครับ นะอันนี้ก็ก็จะชี้เห็น subclavian clavicular nerve นะก็จะมีเส้นประสาทที่มาเลี้ยงพวก sub subclavicular ไอ้ supraclavicular nerve หมายถึงว่า supra แปลเหนือ clavicular ก็คือ clavicle ก็เป็นพอมันเส้นประสาทมันผ่านตรงไหนก็เรียกชื่อตามนั้น มันอยู่เหนือของ เหนือของไหปลาร้าหรือ clavicle มันก็เรียกว่า supraclavicular nerve nerve คือเส้นประสาทมันก็ตั้งชื่อตามนั้น นั้นเส้นประสาทตรงนี้ก็จะมาเลี้ยงกลุ่มพวก scalene นะฮะกลุ่มพวก scalene อ่าแล้วก็อันนี้ก็ยังมีแขนงเรียกไปอีกนะ transverse cervical nerve นะฮะตัวนี้ เห็นไหมมาเลี้ยงตัว transverse cervical nerve เนี่ยจริงๆเป็น nerve root ของ ของเส้นประสาทสมองด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ นะฮะมาเลี้ยงให้ sternocleidomastoid ทำงานได้ นะ อันนี้เป็นเส้นประสาทที่อยู่ด้านข้างนั้นการที่เรากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยเราอาจจะไปโดนเส้นประสาท นะถ้าคนเส้นประสาทไวอย่างเราเนี่ยบางทีโดนกดปื๊ดปูดวิ่งไปนู่นไปนี่เลยพวกนี้ sensitive นะโดนพิษเดียววิ่งบางทีกดตรงนี้ทำไมขึ้นหัว ที่จะบอกว่าทำไมกดตรงนี้ปื๊ดขึ้นนี่ เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะเส้นประสาทบางเส้นเห็นไหม เส้นประสาทบางเส้นมันวิ่งสีเหลืองๆตรงนี้ ที่เราเรียกว่า great great auricular nerve พอมันขึ้นไปเลี้ยงหู มันก็เลยเรียกว่า auricular แปลว่าหู ไปเลี้ยงประสาทหูเวลากดตรงนี้ก็วิ่งขึ้นหูได้เหมือนกันแต่โบราณเราเรียกว่า เป็นเส้นรู้เอ่อเป็นเส้นจันทผู้สั่งรู้ทาง เหมือนเขาเรียกว่าเป็นเส้นเขารู้ว่ามันวิ่งไปอย่างเงี้ยก็เลยตั้งชื่อมันแต่ไม่รู้มันคืออะไร นั้นถามว่ามันเรื่องเดียวกันมันเรื่องเดียวกัน แผนไทยแผนจีนแผนอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องเดียวกันเพียงแต่ใครจะเรียกอะไรยังไง ตั้งชื่อกันไปตาม วัฒนธรรมตามภูมิความรู้ตามอะไรต่างๆก็ว่าไปเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เราอาจจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าสิ่งที่เวลาแผนไทยเรากดแล่นอาจจะไปโดนปลายประสาท ที่มันวิ่งไปที่อื่นหรือมันมีปลายประสาทที่เชื่อมโยงกัน มันถึงแล่นไปตรงนู้นตรงนี้
พอไม่เล่นบอกกดไม่โดน
เออแล่นหาว่ากดไม่โดน
ใช่
นะ <laughs> มันก็เออคือแต่ตามหลักแล้วส่วนใหญ่เวลาที่มันเกิดโรคหรือเกิดอาการมันจะค่อนข้างเซนซิทีฟ มันจะไว ถ้าตรงไหนที่ไม่มีอาการเนี่ยมันก็จะช้าหน่อย นะแต่ถ้ามันมีอาการมันจะตื่นตัวมากงั้นเราเราไปกดเนี่ยคนเราเรียกเส้นกำเริบ แผนไทยเราเรียกเส้นกำเริบเวลาเรากดลงไปปั๊บมันก็เลยไวปื๊ดวิ่งไปนู้น นะไอคนไหนเส้นพิการเราเรียกอย่างอีพิการคือประเภทไม่ค่อยรู้เรื่อง กดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องเส้นมึงพิการแล้ว <laughs> ไม่ค่อยรู้ลึกไปแล้วแล้วความรู้สึกใช่ไหมอันนี้ก็เรียกเส้นพิการแต่คนคนเราเนี่ยควรจะอยู่ในระดับที่ตรงกลาง ไม่กำเริบหรือพิการ นะก็คือพอดีพอดี นะต้องมีความรู้สึกบ้างแต่มากไปก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนี้ จะเห็นว่าเส้นเลือดอ่าตรงนี้ก็จะมีเส้นประสาทที่หน้า มี facial nerve นะครับมี facial nerve facial nerve ก็คือเส้นประสาทคู่ที่ ที่อะไรจำได้ไหม facial nerve คู่ที่เจ็ด facial nerve เนี่ยเป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด ตอนนี้นะมาอยู่มาเลี้ยงมาเลี้ยงที่กล้ามเนื้อที่ใบหน้าเห็นไหม มีเลี้ยงกล้ามเนื้อที่ใบหน้าอันนี้มาจากสมองเลยนะคู่ที่เจ็ดเนี่ย นะ แล้วก็แบ่งเป็นสอง branch เส้นประสาทคู่ที่เจ็ดที่เขาบอกที่อยู่ตรงหน้าเวลาเรานวดหน้าให้กระตุ้นที่หน้าหู ก็เพราะว่ามันมี facial nerve มี buccal branch กับ mandibular branch นะครับ mandibular ก็คือส่งมาที่ขากรรไกรล่าง นะครับแล้ว buccal มาตรงแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเอ่อ เรื่องที่มันจะมีเส้นบนอีกนะ อันนี้ก็จะมาเลี้ยงทำให้ความรู้สึกใบหน้ารับความเอ่อเป็นตัว facial หมายถึงเป็นตัวสั่งการ เป็นตัวสั่งการให้หน้าเรายิ้มให้ยักคิ้วเคี้ยวอาหารอะไรได้เนี่ยมันเกิดจาก facial nerve นะคนที่มีปัญหาเส้นประสาทตัวนี้นะครับอัมพาตก็จะทำให้ใบหน้าเนี่ยตก สันนิบาต หนังตาตกมั่ง
หน้าห้อยเหรอคะอาจารย์
เออ Bell palsy น่าจะไม่ยิ้มอย่างเราน่าจะตกนะ ของเรานี่ยังกล้ามเนื้อมันดึงไว้ เจอคนไข้พวกนั้นเขาอย่างเงี้ยหลับตาก็ไม่ลงก็มี อ้าวครับนี่คือกล้ามเนื้อนะที่เราสั่งงานได้ เป็นมาหาอาจารย์เรื่อยแหละทีหลับตาไม่ลงยักคิ้วไม่ขึ้นยิ้มไม่ขึ้นหน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งก็คือเกิดจากเส้นประสาทคู่นี้แหละนะ
แล้วคนที่แบบว่าเวลานอนหลับแล้วตามันกระตุกนะอาจารย์แบบลืมลืมอยู่เรื่อยๆนี่คือ
อืม ก็ก็จะมีผลก็เกิดจากระบบประสาทของเขาตึงเครียด ตึงเครียดที่ทำให้ไปกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อมันมัน contraction หรือเกิดจากภาวะตึงเครียดเกิดจากการสั่งงานของเส้นประสาทที่มากปกติ ถูกไหมถ้าไม่สั่งงานเลยมันก็อัมพาตถ้าสั่งมากไปก็กระตุก หดโดยที่ไม่ได้สั่ง การกระตุกนี่ก็คือมันคอนมันหดตัวโดยที่ไม่ได้สั่ง ปกติกล้ามเนื้อลายเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เราต้องสั่งงานมันเฮ้ยหลับตาสิลืมตาสิยิ้มสินะเป็น voluntary muscle ก็คือ control ได้ควบคุมได้ แต่ถ้าถ้ามันทำงานเองแสดงว่าผิดปกติ อยู่ดีกล้ามเนื้อกระตุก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 อย่างเงี้ยต้องมีอะไรผิดปกติในระบบร่างกายเรา
ตาเขม่นเลย
ใช่นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าลางร้ายลางดีหรอก
ขอ
<laughs> นะครับก็ก็ดูโครงสร้าง อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะมีเส้นเลือดเห็นไหมได้หน้าเราเนี่ยหน้าเลือด คนเรานี่หน้าเลือดเนาะเอามีเส้นเลือดนี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นเส้นเลือดคอที่ขึ้นมาแล้วแตกขึ้นมาที่เลี้ยงที่หน้า เส้นเลือดแดงเห็นไหมนะผ่านกล้ามเนื้อต่างๆที่ใบหน้าขึ้นมาทางจมูกเห็นไหมเส้นเลือดแดงขณะเลือดดำก็ลงมาเห็นไหมก็ลงมาเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเส้นแรกอันนี้ก็เป็นเส้นเลือดเส้นเลือดสังเกตว่าเลือดดำเลือดแดงเส้นประสาทเนี่ยจะไปด้วยกันสามตัวเนี่ยเขาสามพี่น้องสามพี่น้องจะต้องไปด้วยกันเสมอนะเลือดแดงไปส่งเลี้ยงนะพอเสร็จแล้วเกิดเป็นเลือดเสียก็กลับมาส่งเส้นเลือดดำกลับมาหัวใจขณะเดียวเส้นประสาทก็ต้องไปควบคุมให้กล้ามเนื้อมันทำงานอันนี้คือการทำงานที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบงั้นเวลาที่เรานวดเนี่ยเรานวดอะไรบ้างเราก็นวดโดนทั้งเส้นประสาทเส้นเลือดเส้นอะไรทั้งหมดแหละแต่เส้นประสาทมันมันค่อนข้างจะเสียหายยากถ้าไม่ไปขยี้ไปช้ำไปตีมันให้ช้ำจริงๆมันมักจะไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะมันมีความยืดหยุ่นดีมากมันพยายามเอาตัวรอดแล้วมันสอดอยู่เก็บอยู่ใต้กล้ามเนื้อแล้วเรากดก็โดนกล้ามเนื้อก่อน
มันฉลาดกว่าเพื่อน
เออมันฉลาดนะครับเส้นเลือดแดงก็หลบอยู่ข้างในเหมือนกันเส้นเลือดดำเนี่ยอยู่ข้างนอกที่เราเห็นเนี่ยเส้นเลือดดำ
อย่างเงี้ยค่ะ
เออที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยเส้นเลือดดำเป็นเส้นเลือดที่ไหลกลับนะครับเส้นเลือดสำคัญสำคัญของสำคัญสำคัญมันก็สอดเก็บไว้ด้านในเห็นไหมร่างกายก็สร้างมาอย่างชาญฉลาดนะครับไขสันหลังสำคัญแล้วกระดูกสันหลังปิดไว้นะกล้ามเนื้อปิดไว้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่เห็นทางด้านข้างนะครับอ่ะโอเคอ่ามีส่วนไหนไหมที่อยากรู้ด้านหน้าก็จะเป็นกล้ามเนื้ออย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วหลวงพ่อโอเคฮะโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์มีคนถาม